สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนเรื่องของการเปิดรับในเรื่องของความรวยความมั่งคั่งมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอาจจะเคยศึกษาในเรื่องกฎแรงดึงดูด ถ้าพูดถึงความรวยหลายคนให้ความหมายไปทางด้านการเงิน ด้านของสินทรัพย์แน่นอนค่ะว่าความรวยหรือความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง มันมีอยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรานั้นสามารถมองเห็นได้ด้วยตาอากาศหรือธรรมชาติต่างๆ ก็คือความรวยความมั่งคั่งที่จักรวาลนี้ที่โลกใบนี้มอบให้กับเรา แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะต้องการก็คือความมั่งคั่งทางการเงิน สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่เตือนอยากมาแบ่งปันก็คือว่าการที่เราส่งสัญญาณออกไปยังจักรวาลนี้ พูดง่ายๆนะคะว่าตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนแม่เหล็กชนิดหนึ่งที่จะไปดึงดูดเงินดึงดูดเรื่องราวดึงดูดเหตุการณ์ผู้คนเข้ามาสู่ชีวิตเรา ถ้าเราเป็นแม่เหล็กเราจะไปดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตเรา เราจะต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่สื่อสารกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น เพราะทุกอย่างคือพลังงาน คำตอบก็คือความคิดอารมณ์ความรู้สึกของคุณ และวันนี้อารมณ์ที่จะเป็นอารมณ์ไปดึงดูด ก็ได้แก่อารมณ์ที่เป็นบวก อารมณ์ที่อยู่ในความปิติสุข อารมณ์ที่มีความปรารถนา ความเชื่อ ความรักอย่างแรงกล้า รวมไปกระทั่งถึงในเรื่องของเซ็กส์หรือเรื่องของการกระตือรือร้น ความโรแมนติกต่างๆ อารมณ์แห่งความคาดหวังพึงพอใจ สังเกตได้ว่าอารมณ์เหล่านี้จะเป็นอารมณ์แห่งความเบาสบาย โล่ง โล่งโปร่งเบาสบาย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีอารมณ์เหล่านี้ บวกกับการลงมือทำ action ที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ จะทำให้คุณได้รับสิ่งนั้นราวกับปาฏิหาริย์อย่างรวดเร็ว แน่นอนค่ะว่าอารมณ์เหล่านี้เราสามารถสร้างมันขึ้นได้ผ่านความคิดของเรา ผ่านการลงมือทำ สังเกตไหมคะว่าเวลาที่เรานั้นได้บริจาคได้ทำบุญได้ทำความดีอะไรบางอย่าง เรารู้สึกว่าเราจะมีความสุขจากหัวใจ ถ้าเราทำแบบด้วยหัวใจ เราจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาอย่างรวดเร็ว เพราะเราเกิดความโล่งโปร่งเบาสบาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เสาสัญญาณก็คือตัวเราเนี่ยส่งพลังงานลบๆออกไป ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของความกลัว พลังงานแห่งความกลัว ยกตัวอย่างว่าเรากลัวว่าเงินเราจะหมด กลัวคนรักนอกใจ กลัวหัวหน้า กลัวลูกน้อง กลัวงาน กลัวนั่นกลัวนี่ กลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือกังวลกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาแล้ว หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือเกิดความอิจฉาริษยา หรือเกิดความโลภ ความอยากที่มีความโลภเข้าไป ผสมอยู่ แน่นอนค่ะว่าอารมณ์เหล่านี้มันก็จะไปดึงดูดพลังงานลบๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณ สังเกตได้จากการที่พบเจอเรื่องราวเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเราผ่านผู้คนผ่านสถานการณ์ต่างๆ นั่นเป็นสัญญาณให้เรารีบเปลี่ยนคลื่นพลังงานทันที โดยการให้ความหมายกับเหตุการณ์ที่เจอ หยุดกล่าวโทษตัวเอง หยุดกล่าวโทษสถานการณ์ กล่าวคำขอบคุณเพื่อขยายพลังงาน ค่อยๆไต่ระดับให้ไปถึงความเชื่อความปรารถนาดี ความ enjoy การมีพลังบวก แน่นอนค่ะว่านี่คือหนึ่งเคล็ดลับในการที่เราจะปรับเสาสัญญาณของเรา เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าในจิตของเรานั้น เวลาที่เราใช้ความคิดจิตของเราเขาสามารถเลือกได้ว่ามันจะยอมรับหรือปฏิเสธสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ เพราะการที่เราอาจจะยังไม่มีในเรื่องของฐานะทางการเงินตอนนี้ ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นตลอดไป เพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกสิ่งที่ให้จิตใต้สำนึกเขายอมรับใหม่ได้ โดยการหาเหตุผลหาหลักฐาน แล้วจิตใต้สำนึกนั้นเขาแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับจินตนาการ เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่สำคัญมากๆก็คือการที่หลังจากตื่นนอน คุณสามารถจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่ต้องการให้มันเกิดขึ้นทางด้านการเงิน เหตุการณ์ที่มันต้องการให้เกิดขึ้นทางด้านการงาน แน่นอนค่ะว่าในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่สมองของเรานั้นอยู่ในคลื่นของอัลฟา มันเป็นคลื่นของพลังงานที่เราสามารถที่จะส่งตรงไปยังจักรวาล ส่งตรงให้จิตใต้สำนึกของเราเขารับรู้ว่าเราปรารถนาแบบไหน โดยไร้แรงต้าน นี่คือเคล็ดลับสำคัญมากๆ เราสามารถจินตนาการผ่านความคิด ผ่านความรู้สึกของเรา ใส่ให้จิตใต้สำนึกเขาทำงานให้เรา ว่าเราปรารถนาการเงินแบบไหน และสิ่งที่สำคัญมากๆ พลังแห่งการโฟกัส เมื่อเราปล่อยคลื่นความคิดสนใจเรื่องใด สิ่งนั้นจะมีเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราสนใจหรือใส่ใจในเรื่องของหนี้สิน ในเรื่องของการเงินปัญหาต่างๆ นั่นแสดงว่าเรากำลังขยายสิ่งนั้นให้เพิ่มมากขึ้น วิธีการก็คือว่าย้ายโฟกัสแล้วเปิดรับพลังงานดีๆ ด้วยคลื่นต่างๆ ที่เตือนได้กล่าวไว้ว่ามีคลื่นพลังงานแห่งความมั่งคั่งปิติสุข พลังงานการเงินที่เป็นพลังงานสูงเขาชอบคลื่นพลังงานเหล่านั้น หน้าที่ของเราคือเปิดรับก็คือปล่อยคลื่นที่เป็นความรู้สึกอารมณ์ดีๆ คำถามถ้าเกิดว่าเราเจอสถานการณ์หรือเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่เราไม่พึงพอใจ เราจะสามารถยกระดับพลังงานอารมณ์ของเราได้อย่างไร แน่นอนค่ะว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ไว้ก็คือว่าความกลัวความกังวลความสงสัย ความรู้สึกในเรื่องของความไม่ปลอดภัยมันเป็นปกติของมนุษย์เราทุกคนที่สร้างมาเพื่อปกป้องเรา ให้เรานั้นเกิดความกลัวไว้ก่อน เพราะถ้าเราไม่เกิดความกลัว เราจะไม่มีบรรพบุรุษสืบทอดกันมาถึงขนาดนี้ เพราะนั่นเป็นพลังงานที่อยู่ภายในตัวเราที่เขาปกป้องเรา ให้เราแค่รู้ จากนั้นให้เราแทนที่พลังงานดีๆ โดยการนึกถึงและขอบคุณเพราะสองพลังงานนี้มันจะช่วยให้เรานั้นทดแทนในเรื่องของพลังงานความกลัวความกังวลได้ เพราะหลายคนนั้นเมื่อเจอหน้างานจริงๆ หรือเจอเหตุการณ์ที่ตัวเองนั้นกลัวกังวล แล้วไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร วิธีการก็คือให้รีบขอบคุณและมองหาพลังงานดีๆแทนที่ทันที เพื่อที่จะได้เปลี่ยนเสาสัญญาณ เปลี่ยนคลื่นไปยังพลังงานที่สูงให้ได้เพราะการเปิดรับคือการทำให้ตัวเองนั้นอยู่ในคลื่นของพลังงานบวกให้ได้มากที่สุด เพราะจักรวาลเขาแยกไม่ออก แยกชนชาติไม่ออก แยกอะไรไม่ออก เขารับรู้เราผ่านความรู้สึกเท่านั้น และวิธีการที่ดีอีกหนึ่งวิธีก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าเวลาที่เราส่งสัญญาณออกไปแล้ว เราแทนที่ด้วยการขอบคุณการรู้สึกดี แต่วิธีการที่ทำให้มันดึงดูดหรือเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาได้ ก็คือจงระวังในสิ่งที่ตัวเอง self-talk กับตัวเอง self-talk กับตัวเองก็คือการที่คุณนั้นพูดกับตัวเองย้ำๆ เช่น ทำไมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมเงินหรือความสัมพันธ์หรือสิ่งรอบข้างถึงเป็นแบบนี้ การตั้งคำถามจะสามารถช่วยให้คุณนั้นพบทางออกได้ การตั้งคำถามเป็นหนึ่งในวิธีการในการแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นจงตั้งคำถามเพื่อให้ตัวเองนั้นมีทางเลือก จงตั้งคำถามในเชิงบวก ถ้าเราเจอวิกฤตเจอปัญหา คำถามที่เราควรถามก็คือเราสามารถหาสิ่งดีๆได้จากปัญหานี้อย่างไร ปัญหานี้คือแมสเสจจากจักรวาลที่เขาต้องการให้เราแก้เรื่องไหน เขาต้องการให้เรากลับมาทบทวนเรื่องใด เพราะจักรวาลจะส่งปัญหามาเท่ากับความสามารถที่เรามีอย่างแน่นอน เราจะต้องรู้ว่า ปัญหานี้เขาต้องการให้เราแก้เรื่องอะไร จากนั้นใช้วิธีการ self-talk แล้วก็จินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการ และเปิดรับความสุขด้วยการอยู่ในคลื่นพลังงานที่ตัวเองนั้นสามารถทำให้ตัวเองยกระดับได้ ขอบคุณปิติสุข ปรารถนามีความเชื่อกระตือรือร้น แล้วก็หาเหตุผลทำให้ตัวเองนั้นเกิดอารมณ์และความรู้สึกที่ดีได้ นี่ก็คือการเปิดรับความมั่งคั่งและความรวย ซึ่งตนเองนั้นก็ฝึกฝนและก็ใช้มันมานะคะ และตนก็อยากแบ่งปันให้กับเพื่อนๆว่าสิ่งเหล่านี้เราสามารถฝึกฝนได้ด้วยวิธีการง่ายๆ แน่นอนค่ะว่าแล้วเมื่อไหร่สิ่งที่เป็นความมั่งคั่งจะตามมา เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนการเป็นของเราก็คือ be แล้วเราลงมือทำก็คือเราทำในสิ่งที่เราขยายคลื่นพลังงานคำว่า have หรือสิ่งต่างๆความมั่งคั่งจะตามมาแบบอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอให้เรามีก่อนแล้วเราค่อยมีความสุข เราสามารถมีความสุขโดยการลงมือทำโดยการยิ้มแย้มด้วยการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการแล้วสิ่งที่เราต้องการนั้นจะมีมาโดยอัตโนมัติ นี่คือขั้นตอนและวิธีการที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะคำว่า be do have ก็คือเรามีเราเป็นก่อนเราส่งพลังงานอารมณ์คลื่นที่ใช่ก่อนแล้วเราก็ทำตัวเองให้เบิกบานอยู่ในคลื่นแบบนั้นแล้วเราถึงจะได้รับในสิ่งที่เราต้องการผ่านการจินตนาการที่เราต้องการว่าการเงินต้องการเป็นแบบไหนความรักความสัมพันธ์การงานหรืออะไรก็ตามที่เรา image หรือจินตนาการที่เราต้องการนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เตนก็ฝากเคล็ดลับดีๆไว้เพียงแค่นี้ใครที่อยากให้กำลังใจก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้นะคะแล้วเตนจะนำเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ